ไปบอกเบียร์นะฉันให้เวลาเจ็ดวันนะถ้าคิดว่าเจ๋งจริงนะเจ็ดวันนับจากวันนี้ติดต่อมาแล้วตั้งโต๊ะดีเบตเอานักข่าวมา
นี่เป็นปัญหาไม่ใช่อาจารย์นะอาจารย์ไม่ได้เป็นปัญหากับใครแม้แต่ดรณัฐอาจารย์ยังให้ความเคารพเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหากับดรณัฐด้วยถ้าดรณัฐอยากจะเป็นปัญหาดรณัฐก็เป็นปัญหาไปคนเดียวไม่เกี่ยวกับอาจารย์ เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์ยังมีความเคารพ ในฐานะที่เขาเคยเรียกอาจารย์ว่าน้องในฐานะที่อาจารย์เคยเรียกเขาว่าพี่ และอาจารย์ไม่เคยมีประเด็นไม่เคยไปนั่งด่าเขาด้วยอาจารย์แค่พูดภาพรวม จะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจารย์พูดภาพรวมไม่ได้พาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ถ้าอยากจะออกรายการ อาจารย์จะติดต่อช่องท็อปนิวให้ เพราะท็อปนิวเนี่ยเขาพร้อมจะเปิดเผยจะอะไรมาถกประเด็นกันเขาเห็นว่าเป็นประโยชน์เรื่องธรรมะเขาให้โอกาสเพราะนั้นถ้าจะเอาสื่อเอาสื่อเลยเอาช่องท็อปนิวเลยง่ายนิดเดียวก็ลองติดเดี๋ยวต้องติดต่อดรณัฐก็เหมือนเดิมช่องท็อปนิวที่เคยที่เคยมาออกรายการกันก็ติดต่อช่องท็อปนิวแล้วก็ออกรายการให้สื่อพิธีกรเป็นกลางให้ ตั้งคำถามแล้วเราก็ตอบให้ประชาชนตัดสินว่าใครพูดถูกใครพูดผิดโดยอิงหลักคำสอน สอดรับไม่ขัดแย้งสามารถทำได้อาจารย์สอนผิดอาจารย์ยอมรับ อาจารย์พูดแล้วว่าอาจารย์ไม่ใช่คนดื้อด้านเมื่อผิดย่อมผิด ก็แก้ไขไปเป็นประเด็นต่างๆว่าเรามีการพูดผิดแต่เรื่องไหนอาจารย์พูดถูกอาจารย์จะยังยืนยันว่าอาจารย์พูดถูกไม่พูดผิด เพราะฉะนั้นในสิ่งที่อาจารย์ยืนยันอาจารย์จะยังยืนยันต่อไปแล้วอาจารย์จะอาศัยหลักธรรมในการยืนยันและอาจารย์จะหาข้อมูลเหตุผลหลักเกณฑ์หลักการในการยืนยันว่าอะไรถูกอะไรผิดดีห้าสิบประเด็นนะเอาขึ้นมาเลยมาตอบกันเอาห้าสิบประเด็นทีละประเด็นทีละประเด็นในเวลารายการไม่พอเดี๋ยวต่อ ต่อรายการต่อออนไลน์ได้ไม่เป็นประเด็นได้เลย ดีมันเป็นประโยชน์เราจะได้รู้ไงว่าผิดถูกเป็นยังไง เราจะได้เข้าใจชัดเจนว่าใครเป็นคนเข้าใจผิดใครเป็นคนเข้าใจถูก ส่วนที่อาจารย์เข้าใจผิดอาจารย์ก็จะขอโทษทำคืนต่อธรรม สิ่งที่อาจารย์เข้าใจถูกต้องอยู่แล้วอาจารย์จะยังคงยืนยันหนักแน่นในหลักการนั้นต่อไป แค่นั้นเลย ก็เดี๋ยวให้แอดมินเขาติดต่อไปก็แล้วกันถ้ายังจะอยากออกรายการนะ รายการท็อปนิวก็เดี๋ยวให้เขาติดต่อประสานงานให้ แล้วก็เดี๋ยวให้ท็อปนิวทางท็อปนิวเนี่ยหาวันแล้วก็ แจ้งไปเพราะมันต้องดูวันว่างอาจารย์อาจารย์ไม่มีเวลาว่าง มันชนมันตารางมันเต็ม เพราะนั้นมันต้องดูว่าวันไหนว่างก็ถึงจะไปวันนั้นได้แล้วก็นัดกัน เรื่องมันไม่ได้ใหญ่โตขนาดที่จะต้องออกไปตอกไปต้องต้องไปออกโหนกระแสขนาดนั้นมันไม่จำเป็นเอาแค่เคลียร์ เคลียร์ชัดๆแล้วรายการมันก็ชื่อเคลียร์ชัดๆอยู่แล้วป่ะ
ใช่
เออก็เอา
เรื่องนี้เรื่องนี้ต้องเคลียร์
เออเรื่องนี้เรื่องนี้ต้องเคลียร์
นั่นแหละก็เรื่องนี้ต้องเคลียร์จริง
เออก็เรื่องนี้ต้องเคลียร์ก็เอาคำถามที่มันเป็นเรื่องนี้ต้องเคลียร์เนี่ยก็เอามาเคลียร์เลย มาเคลียร์กันในรายการ เนี่ยสี่คนห้าคนเนี่ยเราพยายามทำเพื่ออะไรเพื่อให้วัยรุ่นคนในปัจจุบันเนี่ยที่มันติดอยู่กับความงมงายไร้สาระเพ้อเจ้อการบนบานศาลกล่าวอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาลให้คนเหล่านี้ก้าวเข้ามาวัยรุ่นเยาวชนเราเนี่ยก้าวเข้ามาสู่ยุคปัจจุบันคือมาได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดสงบระงับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อมรรคผลนิพพาน เรากำลังจูงคนวัยรุ่นเหล่านี้เข้ามารู้ธรรมะในเบื้องต้นเพื่อเดินไปสู่ท่ามกลางและสิ้นสุดต่อไปแต่ปรากฏผู้หลักผู้ใหญ่บางคน คนที่ศึกษาเล่าเรียนตำรับตำราบางคนกลับไม่ยอมในการที่จะขวนขวายกลับมานั่งตำหนิติติงอันนี้สอนผิดอันนี้สอนพลาดอันนี้สอนไม่ใช่อันนี้ไม่ดีเรากำลังรวบรวมพลังกันในการทำให้คนเนี่ยมีความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องก่อนเรียกว่าสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นคือเบื้องของการคิดว่า กรรมหรือสุขทุกข์มีคนบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์ตนเองบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์ทั้งตนเองผู้อื่นช่วยกันโดนบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์เกิดขึ้นเองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยเรากำลังแก้ไขความเห็นผิดสี่อย่างนี้ ดังนั้นใครก็ตามที่ยังมีความเข้าใจว่าเราไปแตะล่วงเกินกับพระไตรปิฎกสอนผิดสอนพลาดมันมีโอกาสจำผิดจำพลาดได้เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อคุณตำหนิมาเราจะพยายามแก้ไขใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมเราไม่ใช่คนดื้อด้านแต่เจตนาของเราในการทำเราทำเพื่ออะไรทำเพื่อดึงวัยรุ่นในยุคใหม่ที่จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสในการพัฒนาสังคมต่อไปให้ดียิ่งขึ้นไปเราต้องการจะแก้ไขความเห็นหมอดูร่างทรงเต็มประเทศไปหมดการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเต็มประเทศเต็มประเทศไปหมดการเดินเข้าไปวัดก็เป็นเรื่องของการบนบานศาลกล่าวการไหว้เทพเทวาไม่ใช่ไปเอาปัญญาไม่ใช่ไปเอาหลักธรรมคำสอนไม่ใช่ไปเอาธรรมะ แต่ไปเอาอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์ ที่ไม่ใช่พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งการหลับไหลเนี่ยดังนั้นการที่เรากำลังทำอยู่คือการดึงคนที่เขาพอมีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นอยู่บ้างเดินเข้ามาแล้วแก้ไขความเห็นผิดใหม่ซะเรากำลังทำอยู่แต่โดนขัดขาโดนขวางโดนกั้นโดนล้มซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากผลประโยชน์หรือเกิดจากความอิจฉาริษยาหรือเกิดจากความเมตตาสงสารจริงๆแต่พอเวลาบอกว่าเกิดจากความเมตตาสงสารจริงๆแต่พฤติกรรมที่แสดงออกมามันไม่ได้มีอาการของคำว่าเมตตาบางคนก็หนักข้อถึงขั้นฟ้องร้องคนอื่นเพราะว่าบอกว่าไอ้คนนี้สอนผิดคนนี้ไปด่าทอต่อว่าตำหนิติติงต่อบุคคลนั้นบุคคลนี้ต้องฟ้องให้มันยุติบทบาท ค่ะสุดท้ายแล้วเห็นไหมมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆว่าที่เขาพูดกันว่าคุณเนี่ยตำหนิติติงคนอื่นไม่ได้ตำหนิติติงโดยธรรมไม่ได้ติติตำหนิติติงด้วยความเมตตาแต่คุณตำหนิติติงด้วยการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียน ธรรมะนี้พระพุทธเจ้าไม่ให้เอากฎหมายไปเกี่ยวข้อง อาจารย์ถึงบอกว่าใครก็ตามใครก็ตามไม่จะจำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเอาเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองไปเที่ยวข่มขี่ข่มเหงฟ้องร้องกับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามธรรมเหมือนกัน นั่นเรียกว่าปฏิบัติตามธรรมไม่สมควรแก่ธรรมคนเหล่านั้นไม่ได้รู้ธรรมะจริงไม่สามารถปฏิบัติตามหลักธรรมะได้จริงเพราะกำลังทำลายยัดเยียดข้อกล่าวหาแม้มันจะเป็นการตำหนิกันบ้างทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างควรแก่การให้อภัยกันตำหนิติติงกันตามธรรมเคลียร์กันให้เข้าใจตามหลักเหตุและผลไม่ใช่ตั้งแง่ตั้งงอนกันแล้วก็ไปนั่งฟ้องร้องกันแล้วไปตั้งเงื่อนไขคนนั้นต้องทำแบบนี้คนนี้ต้องทำแบบนั้นคนนั้นต้องมาขอโทษขอขมาแบบนี้คนนี้ต้องไปทำแบบนู้นแบบนั้นคนนั้นต้องไปโพสต์ขอโทษตรงนี้ตรงนั้น มันเป็นการตั้งเงื่อนไขที่ไม่ถูกต้อง เขาอยากจะทำเราต้องให้เขาทำด้วยความเต็มใจเราบอกเขาได้เออไปทำแบบนี้นะไปทำแบบนั้นด้วยความเต็มใจไม่ใช่ไปบังคับเขาคุณต้องทำแบบนี้คุณต้องทำแบบนั้นถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ฉันจะไม่ให้อภัยคุณ ถ้าคำถามคือภายนอกเขาเต็มเขาทำแบบนั้นเพราะเขาจำเป็นต้องทำด้วยกฎหมายบ้านเมืองบีบคอบังคับเขาแต่ในใจเขาไม่ได้มีเจตนาในการนอบน้อมไม่ได้มีเจตนาในการเคารพคำถามคือจะมีประโยชน์อะไรแล้วคนที่ได้วิบากกรรมเราก็ได้รับวิบากกรรมวันหนึ่งข้างหน้าเราไปทำอะไรผิดพลาดเขาก็จะบีบคอเราหักคอเราให้เราทำแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นวางกันเถอะอุเบกขากันบ้างก็ได้ตักเตือนกันตามธรรมชี้โทษกันตามธรรมแล้วเวลาชี้โทษเนี่ยควรมาบอกกันรายบุคคลติดต่อกันเข้ามาไปคุยกันไปบอกกันไปคุยกันอย่าไปทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปากอย่าเอาคนใดคนหนึ่งไปแขวนแล้วอ้างว่าปกปักรักษาพระศาสนานั่นไม่ใช่วิถีของการปกปักนั่นเป็นวิถีของการทำลายและช่วยกันขวนขวายในการพูดพระสัทธรรมต่อไปเราพูดของตัวเองก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปแตะคนอื่นก็ได้ใครพูดผิดเรายกคำพูดเขาก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้องเฮ้ยไอคนชื่อวันนี้เนี่ยมันพูดแบบนี้นะแล้วก็เอาคลิปหน้าเขาไปแขวนลอยๆมันเป็นการประจานไม่เคารพต่อธรรมและไม่เคารพต่อผู้พูดธรรมกล่าวธรรม คนพูดธรรมกล่าวธรรมมีผิดมีพลาดเป็นเรื่องธรรมดาแต่นั่นเขาก็ปฏิบัติธรรมอยู่อย่าไปชี้หน้าเขาว่าเนี่ยเรียกว่าไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรมรู้ได้ยังไงไปนั่งเฝ้าหอยเฝ้าหำเขาอยู่เหรอถึงได้รู้ว่าเขาไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรมเขาอาจจะกำลังปฏิบัติธรรมอยู่เราไม่รู้เฮ้ยอย่าไปเชื่อเลยว่ามันรักษาศีลห้าจริงอย่าไปเชื่อแล้วมันรักษาศีลแปดจริงเราไปนอนอยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอเราถึงได้รู้ว่าเขารักษาจริงหรือไม่รักษาจริงคำถามคือถ้าเขารักษาจริงคนที่ได้รับผลของการกระทำตัวเรารับเต็มๆเลยนะเราต้องรับผลจากการไปปรามาสว่าร้ายดูถูกเหยียดหยามทำลายทำร้ายต่อบุคคลผู้มีศีลยิ่งเขามีภูมิธรรมมากเท่าไหร่เรายิ่งรับวิบากกรรมมากเท่านั้นรับไหวเหรอเรามองไม่เห็นตัวเห็นภัยเห็นไหม เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนที่สอนธรรมะอยู่ในทุกวันนี้ไม่พิจารณาเห็นโทษเห็นภัยที่กำลังจะเกิดขึ้นต่ออนาคตข้างหน้าเราไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นมันมีวิบากเราอย่าเอาธรรมะมาอ้างว่าเราปกปักรักษาพระสัทธรรมแต่เจตนาเราเนี่ยแหละมันเป็นตัวรับผลของวิบากกรรมอย่างชัดเจนดังนั้นกลับมาสำรวจระวังแก้ไขที่ตัวเราเอง